อ่ะสวัสดีค่ะ อ่าวันนี้นะคะหลักสูตรฐานสมรรถสมรรถนะของเรานะคะ เราจะเรียนในหน่วยเรื่องของอะไรคะ ขนมสร้างอาชีพ ในครั้งก่อนเราทำอะไรนะหนึ่งอย่าง
ขนมเคลือบน้ำตาลไม่ใช่
ทำอะไรคะ ผลไม้เคลือบน้ำตาลนะคะ ซึ่งเด็กๆได้ลองทำไปแล้ว วันนี้จะมาแนะนำอีกหนึ่งเมนูสองเมนูเลย แต่ใช้วัสดุอย่างเดียวกัน ก็คือขนมปังหน้าหมูและขนม ชุบไข่ทอด ซึ่งสองเมนูนี้ เด็กๆสามารถนำไปทำขาย หรือนำไปทำให้คุณพ่อคุณแม่กินได้ อย่างที่หนึ่งชื่อมันบอกแล้วขนมปังหน้าหมู เราก็จะใส่อะไรคะ ขนมปังสองนะเราก็จะใส่หมูสับ แต่วันนี้ หาหมูไม่ได้ หมูแพงเราก็เลยใช้ไก่ ไก่สับไก่บดนะเราใช้ได้เหมือนกันประเภทเป็นเนื้อ แต่ถ้าใครชอบกินเนื้อ นะ หรือบ้านไม่มีเนื้อมีปลาทู ก็เป็นขนมปังหน้าปลาทูอ่ะนะ อันที่ต่อไปนอกจากมีขนมปัง มีเนื้อ สิ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือไข่ นะคะปรุงรสโดยใช้ซอสและผงปรุงรสนะคะ แล้วก็นะ ใส่น้ำมันนะน้ำมันพืชที่เราจะทำ ต่อไปวิธีการทำนะคะหนึ่งเราจะใช้นะเพิ่มคุณค่าทางอาหารเราใส่อะไรคะ ผักชีใส่ต้นเลยใช่ไหม ไม่ผักพืชผักทุกชนิดที่เรามาใช้ เราจะต้องล้างให้สะอาดสีทอง ถ้าสีทองไม่ดูสีทองทำไม่ได้นะคะ อ่ะพอล้างเสร็จแล้ว เราก็จะซอย ซอยเป็นอันเล็กๆนะคะ ซอยเป็นอันเล็กๆ เสร็จแล้วเพื่อนถามว่าครูขาแล้วอันเนี้ย ครูเอาไว้ทำอะไรคะ น่ะตรงนี้นะคะจะประกอบด้วยแครอทแตงกวานะคะ แล้วก็หอมแดง จริงๆนะผู้ใหญ่จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือพริกหยวก หรือพริกชี้ฟ้า แต่เนื่องจากมันเผ็ด เราก็จะไม่ใช้ แล้วในน้ำของมันเนี่ยนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลกับน้ำส้ม แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะเคี่ยวให้เข้ากัน ให้ออกรส เปรี้ยวและหวานนะแล้วเราก็จะเอาน้ำเนี่ยผสมกับผัก ไว้กินแก้เลี่ยนเวลาเราทำทีนี้เราจะเริ่มลงมือทำแล้วนะ ก่อนอื่นเราก็จะเอาน้ำมันนะคะ ใส่กระทะ อ่าเพื่อเตรียมทอด เวลาเด็กๆทำเด็กๆจะต้องระวังนะกระทะเนี่ยไม่เป็นไรอยู่แล้ว แต่เด็กๆต้องระวังเวลาเด็กๆจะลงทอด ถ้าเด็กๆน้ำมันร้อนเด็กๆโยนลงไป น้ำมันจะ กระเด็นลวกนะคะอ่ะ อย่างแรกพอหลังจากที่เราซอยกระเทียมลงไปแล้วนะคะเราก็จะตอกไข่ อ่ะ ใครจะมาเป็นผู้ช่วยอ่าวันนี้เอาเดี๋ยวก่อนนะคนนี้ยังไม่เคยเป็นผู้ช่วยเลยอ้าว วัชรพลอ่า องุ่นจะมาเป็นผู้ช่วย อ่า นะคะวัชรพลกับองุ่นจะมาเป็นผู้ช่วยวัชรพลตอกไข่ตอกไข่ใส่ลงไปไม่ใช่ใส่ถังขยะนะคะตอกไข่ใส่ใน ถ้วยอ่ะวัชรพลองุ่นช่วยกันตอกอ่าไม่เป็นไรค่ะตอกเลย อ่า ดูสิอ่าตอกเป็นเอาเปลือกทิ้งในถังเลยค่ะ อ่ะองุ่นก็ตอกเป็นใครตอกไข่ไม่เป็นบ้าง อ่ะ อ่ะ
สีดอง
ขอบใจมากอ้าวพอปูนปูนกลับไปได้ปูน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 กับบี้เดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะปูนปูนกับบี้ลองมาตอกไข่ดูสิอ่า อ่าเดี๋ยวสิเรามีหลายขั้นตอน บี้กับปูนปูนตอกไข่คนละฟอง ดูสิสองคนเนี่ยตอกไข่เป็นไหม อีกหน่อยอีกหน่อยข้ออีกที อ่าแล้วก็ อ่า ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวไม่ได้กินอ่าใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่เนื้อหมูของเราลงไปเนื้อไก่ ไม่ต้องใส่เยอะมากเดี๋ยวเราอ่ะเดี๋ยวจะให้ใส่ทีหลังหลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสนะใส่ซอสปรุงรสนะแล้วก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงแต่บางบ้านเพื่อความอร่อยหลังจากนั้นเราก็จะใส่พริกไทย อ่าพริกไทยขอบใจมากอ่ะ อักโซอักโซมาช่วยองคูหน่อย แป๊บหนึ่งเอามาลองหลายคนเวลาใส่พริกไทยทำแบบนี้ไม่ออกนะคะอ่าเพราะว่าพริกไทยของครูเป็นพริกไทยเม็ดเราจะหมุน เราจะใช้วิธีหมุนจับนี่อักโซ อักโซมืออ่าแล้วตรงนี้ แบมืออ่าจับตรงนี้จับตรงนี้ไว้หมุนหมุนไปทางนี้ หมุนไปทางนี้อ่าหมุนไป อ่าหมุนไป อ่า ใช่เดี๋ยวแป๊บนึงหมุนไป ดูหน้าอักโซสิหมุนหมุนพริกไทยอ่าหน้าอ่า อ่าพอแล้วนะคะใส่นิดหน่อยอ่ะหลังจากนั้นอ่ะให้ฮิรันฮิรันมาตี เราก็จะตี ไข่ผสมไม่ไม่ปีนนะเวลาจับถ้วยด้วย อ่ะตี เวลากลัวมันเจ็บเหรอคะเวลาตีทำอย่างนี้ลูก ค่อยๆใช่ตีไข่ลงไปเลย หลังจากนั้นในขณะที่ฮิรันเตรียมตีไข่นั่งก่อนเดี๋ยวจะสอน
นี่มันขึ้นฟองเลยนะ
อ่าเราจะเอาขนมปังนะคะ มา ขออ่าข้างหลังไปเอา มนการไปเอามีดไม้ครูหนึ่งอันกับ อ่า อ่าไป อ่าเดี๋ยวใครเรียบร้อยจะให้ลองทำ อ่า มีดหนึ่งอันอ่ะได้ ค่ะขอบใจมากค่ะ อ่าเสร็จแล้วเวลาเรียนทำนั่งบังนโม นโม นโม อ่า นะเวลานักเรียนทำเราจะปาดทีละอันก็ได้แต่มาเสียเวลาเราจะเอาขนมปังหน้าหมูเนี่ย แบบนี้นะคะ อ่าผ่าแบบนี้ อ่าผ่าสี่ ให้เท่าๆกันสี่ชิ้น อ่าสี่ชิ้นนะให้เท่าๆกัน จากนั้นเวลาทำ ง่ายมากเลยเด็กๆดูนะ เราไม่ใช้มือจับร้อนนะ นะคะพอนักเรียนทำเสร็จปุ๊บเรียนดูนะคะ เราเปิดไฟแล้วนะเอ๊ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าน้ำมันร้อนนักเรียนเราก็เอาไข่ไข่หยอดลงไปถ้ามันตีขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าน้ำมันทำไมแล้ว ร้อนแล้วอ่ะเราก็จะทำแบบนี้นะคะเราจะเอาขนมปังของเราเนี่ยนะที่เราทำไว้เนี่ยอ่ะค่อยๆตักเนี้ยใส่ข้างหน้าใครมีช้อนบ้างของครูขอยืมอ่า ขอบใจมากเราจะตักแบบนี้นะเสร็จแล้วเวลาทอดเราจะเอาเนี่ยคว่ำลงไป นี่อ่า นะตักใส่ข้างหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็คว่ำลงไป อ่าตักใส่ข้างหน้าคว่ำลง อ่า เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองมาทำคนละหนึ่งอัน อ่า มาเลยเดินมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอก่อนนะพอก่อนนะมาแค่นี้ก่อนอ่ะใช้นี้ค่ะตักหยิบหนึ่งหยิบหนึ่งชิ้นอ่ะหยิบเลยค่ะอ่ะเอาไข่ค่ะ ตักลงไปเลยให้ให้มันให้มันเยอะอีกหน่อย ให้มันเยอะอีกหน่อย อ่า หลังจากนั้นอ่ะ ค่อยๆเอาคว่ำลง คว่ำลงอ่ะช้อนวางนี้คว่ำลงเลย อ่า ไอ้ ทีละหน่อยอ่ะทำเลยค่ะแล้วระหว่างที่เราทำเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่านะใส่หน่อยนึงลูกอ่าเราอย่าขี้เหนียว เราทำกินเองวางลงไปเลยค่อยๆอย่าโยนนะค่อยๆนะอัพโซระวังนะเวลานักเรียนต้องระวังเวลาเราใส่นักเรียนไม่ต้องกลัวมันกระเด็นนะคะเอาไปใกล้ๆแบบนี้ได้เลยถ้านักเรียนโยนอย่างเงี้ยน้ำมันจะกระเด็นโชคดีเรานั่งลงลูกอ่าเสร็จแล้วไปเลยค่ะไปนั่งเลย อ่าไม่เป็นไรช้อน ช้อนเลย อ่าเสร็จเรียบร้อยเราจะรู้ได้ยังไง นะคะว่านั่งลงค่ะเราจะรู้ได้ยังไงว่าขนมปังหน้าหมูของเราสุกหรือยังคว่ำลงเลยลูก คว่ำลงอ่าอย่าเอามือลงทอดด้วย นะ ไปเลยอ่าพอก่อนนะพอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวรอรอบต่อไปนะเดี๋ยวครูจะสอนทายนิดวางดีๆทาเลยถือ ถือแล้วทาอ่ายังไม่ต้องมาต่อแถวเดี๋ยวจะให้ทำนะคะเสร็จเรียบร้อย ถ้า ฟังถ้าตรงขอบขนมปังเนี่ยมันเริ่มเหลืองแล้วคว่ำลงเลยลูกอ่า ถ้าในขอบขนมปังเริ่มเหลืองเราจะใช้ครีมนะคะดูว่าอ่าขนมปังของเราเนี่ยสุกหรือยังถ้ามันเป็นแบบนี้อ่าถ้าเป็นแบบนี้นะใช้ได้แล้วเราก็กลับด้าน อ่าถ้ามันเป็นแบบนี้นะได้เราก็จะใช้กลับด้าน ทำเลยค่ะ ใช้ครีมค่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าใช้อะไร ก็ใช้ครีมไง ครีมคีบอ่ะ นะนะอ่าเราก็จะดูว่าเราก็ต้องพลิกดูด้วยถ้าเป็นแบบนี้ใช้ได้หรือยังยังนะคะ แป๊บนึงนะค่ะใส่เลย อ่ะคนสุดท้ายสีทองเร็ว อ่าเดี๋ยวนะคะ อ่าสีทองบอกสีทองชอบผักเยอะๆอ่ะใส่ลงไปเลยลูก ตรงที่ว่างๆอ่าสีทองมานั่งหลังจากนั้นนะคะเมื่อข้างหน้าเสร็จสุกแล้วอ่านะได้แล้วเด็กๆก็ อ่าเอามาวางไว้อ่าเอามาวางไว้ อ่า แบบนี้ อ่าถ้าใครจะทำอ่าเดี๋ยวจะได้ขนมปังหน้าหมูนั่งให้เรียบร้อยเลยค่ะ แป๊บนึงนะ อันนี้คือเมนูที่หนึ่งขนมปังหน้าหมู อ่า ถ้าน้ำมันไม่ร้อนนะคะ มันจะอมน้ำมัน อมน้ำมันแล้วจะทำให้เราเป็นไงอ้วน และเปลืองน้ำมันด้วยนะอ่ะเสร็จแล้วเนี่ย อันนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จ อ่านี่มีงาด้วยแป๊บนึงนะ เราจะเอานะคะ อ่า น้ำส้มเนี่ยที่เราผสมไว้ อ่า ราดลงไป อ่า เดี๋ยวเวลากินเนี่ย เราก็สามารถผสมได้เลยนะอ่า มัวแต่ลืม มัวแต่ดูตรงนี้ เดี๋ยวอันนี้จะไหม้เรียนต้องดูด้วย อ่า ขนมปังหน้าหมูเสร็จแล้วค่ะ